สินค้าทุกตัวในบริษัทนะ ถ้าคุณใช้วิธีการซื้อเหมือนกันนะ มันช่วยบริษัทไม่ได้มากเลย ช่วยทำ cost saving ไม่ได้มาก ช่วยให้เวลามันสั้นกระชับก็ไม่ได้มาก มันจะทำให้ใช้คนเยอะอีกต่างหาก คุณต้องจัดประเภทสินค้าออกมาให้เห็นค่ะ ว่าในบริษัทคุณมีซื้อสินค้ากี่ประเภท อย่าไปใช้วิธีการซื้อเหมือนเหมือนกัน ยังไงวิธีการที่ซื้อเหมือนเหมือนกัน ก็ขอราคามา สามสี่ เจ้าในตัวสินค้าที่ซื้อ ก็ต่อรองราคามาทั้ง สามสี่ เจ้า แล้วก็มาเลือก best price ดูว่าเจ้าไหนถูกสุด แล้วก็หยิบเจ้านั้นไปต่อรองราคาอีก แล้วก็ซื้อ ทำแบบนี้กับทุกตัวสินค้าที่ได้ พี อาร์ มา ไม่ตอบโจทย์นะคะ ใช้เวลามาก คุณต้องจัดประเภทให้เห็นอย่างเช่น ของใช้สำนักงานก็เป็นประเภทของใช้สำนักงานใช่ปะ ของใช้กับการผลิต raw mat วัตถุดิบที่ซื้อ อะไรซ่อมบำรุงเครื่องจักรงานบริการ คุณก็ต้องแยกมาเป็นประเภทให้เห็น พอแยกประเภทแบบนี้ คุณจะได้เอามาบริหารจัดการถูก เฮ้ย ถ้าของใช้สำนักงานคุณดูซิว่าคุณจะยืนราคากันไปทั้งปีได้ไหม คือลำพังที่จะได้ขอซื้อมาจากคนใช้ของ แล้วก็ไปซื้อเนี่ย มันทำให้คุณใช้เวลาทำงานเยอะ เฮ้ย เดี๋ยวขอซื้อมันก็มา เดี๋ยวขอซื้อมันก็มาก็มาทุกเดือนทุกเดือน คุณก็ทำแบบนี้ซ้ำๆทุกเดือน ของใช้สำนักงานมันใช้อยู่แล้ว แล้วมันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับบริษัทเยอะเลย เฮ้ย คุณก็ดูประวัติซื้อของปีที่แล้วซิมันยังไง เอารวบรวมมา แล้วก็ทำ step ที่เคยทำก็ขอราคามา สามสี่ เจ้าหรือ สองสาม เจ้ามาดู แล้วก็ดูเจ้าที่ถูกที่สุด แล้วก็เลือก best price มา แล้วก็ต่อรอง แล้วก็คุมกันไปทั้งปี แล้วก็บอกซัพพลายเออร์เฮ้ย เธอส่งมาเดือนละครั้งละครั้งนะ แล้วเธอก็มาวางบิลตามรอบบัญชี แล้วก็จ่ายเงินตามที่เธอส่งของคุยเขาแบบเนี้ย อันเนี้ยมันจะทำให้คุณทำงานแค่รอบเดียวในหนึ่งปี หรือคุณจะทำแค่หกเดือนครั้ง มันก็ทำแค่ครั้งเดียวในหกเดือน ก็คือเปิด พี อาร์ มาก็แค่หนึ่งครั้ง เปิด พี โอ ก็แค่หนึ่งครั้ง เนี่ยลดเวลาคนทำงาน แล้วแถมคุยต่อรองก็ได้เยอะด้วย เพราะปริมาณมันเยอะ เราต้องออกแนวบริหารแบบนี้มันถึงจะช่วยบริษัทได้ มันถึงจะทำ cost saving ให้บริษัทได้แบบนี้ซัพพลายเออร์เขาจะเห็นมูลค่าในตัวเราด้วยนะ โห มันซื้อเยอะว่ะ เขาจะบริการเราอย่างดี แล้วราคาก็ได้ดีเช่นกัน ต้องมองในมุมนี้ เราอย่าทำทุกตัวสินค้าเหมือนเหมือนกันทุกครั้ง เพราะอย่างนั้นมันจะใช้คนเยอะคนมาก บริษัทไม่ได้ก้าวไปถึงไหน เพราะต้องจ้างคนมาเพิ่ม ต้องจ่ายค่าแรงคนเพิ่ม เพราะว่างานมันเยอะ แต่อีตรงงานเยอะ เพราะคนทำงานไม่ได้ วิเคราะห์บริหารงานให้มันสั้นกระชับ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆที่ครูบอกคุณนะ คุณยังไม่ต้องไปใช้เครื่องมือบริหารขั้นสูงอะไรมากมายในงานจัดซื้อเหมือนที่ครูสอนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง คุณเอาวิธีการที่ครูบอกนะคุณแค่จัดประเภทมา พอจัดประเภทมาคุณจะเห็นถึงการบริหารของมัน แล้วพอคุณทำแบบนี้คล่อง คุณจะทำ cost saving บริษัทให้ได้เยอะจะช่วยบริษัทให้มากกว่านี้ คุณค่อยไปเอาความรู้ในคอร์สของครูที่ครูสอนเอามาช่วยบริษัทอีก แต่พื้นๆเนี่ยคุณต้องทำให้ได้ก่อน เราต้องวิเคราะห์งานตัวเอง อันไหนที่มันจะทำให้สั้นกระชับได้ว่า อ๋อ แบบนี้โอเค ไอ้เรื่องงานบริการเหมือนกัน คุณก็ต้องดูว่า เฮ้ย ฉันเรียกซัพพลายเออร์มาเนี่ย สามารถที่จะ contact ไปยาวๆไหม ไอ้ที่กำจัดแมลงหรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านอะไรเงี้ย คุณก็เรียกมาคุย เฮ้ย มันยาวไปทั้งปีได้ปะ แล้วก็เหมือนทำ stationery อ่ะ คุณก็เข้ามา service เดือนละครั้งละครั้ง เนี่ยคุยในแบบเนี้ยก็ได้เลย แล้วมันได้ volume ด้วยนะ ไอ้การกำจัดแมลงหรืออะไรทั้งหลาย คุณไม่ต้องทำแค่ปีเดียวก็ได้ สามสี่ ปีก็ได้ ยิ่งจะได้ volume เขาจะยิ่งให้ราคาและ service คุณอย่างดี เพราะยังไงคุณก็ใช้อยู่แล้ว คุณต้องมองในแบบนี้เนาะทำให้มันสั้นกระชับ คุยกับทีมให้มาก การบริหารคือต้องคุยให้เข้าใจแล้วก็เลือกแนวทางแล้วปฏิบัติ คุยกับทีมในที่นี้ก็คือคุยกับคนที่ใช้ของ คุยกับคนที่ต้องการให้เราไปให้บริการเขาอะในทีมของเราอาจจะฝ่าย production ฝ่ายผลิตทั้งหลายแหละ เอามาคุยกันแล้วก็วางแผนร่วมกันว่าจะทำแบบนี้ได้ไหมโอเคไหม อย่างไอ้ของที่เป็นวัตถุดิบหลักของบริษัทก็เหมือนกัน บางทีก็ไม่ได้มีแผนกัน มันก็ซื้อประจำประจำแบบนี้ตลอดด่วนๆ ก็ต้องมาเปรียบเทียบเหมือนที่ทำอะเลือก best price ต่อรองทุกครั้งที่เปิดขอซื้อเลย แบบนี้ไม่ตอบโจทย์ คุณทำจัดซื้อคุณก็ต้องทำการบ้านเพื่อที่จะไปคุยกับทีม เพื่อที่จะช่วยบริษัทให้ได้มากกว่านี้ อาจจะคุยกับซัพพลายเออร์ว่าเฮ้ยเนี่ยฉันมีปริมาณเนี่ยดูมาแล้ว เดี๋ยวฉันจะซื้อเธอ หก เดือน แล้วเธอทยอยเข้าเป็นเดือนๆได้ปะราคาเท่าไหร่ให้ซัพพลายเออร์ทำมา แล้วคุณก็คุยซัพพลายเออร์ว่าเฮ้ยถ้าฉันขอราคาไปแต่ละเดือนปริมาณประมาณเนี้ยก็ไม่ได้เยอะมาก ราคาเท่าไหร่ คุณเอาไอ้ตรงเนี้ยมาคุยในห้องประชุมว่าเฮ้ยฉันได้ข้อมูลมาแบบนี้ เรามาดูกันซิเราจะช่วยบริษัทได้ไงเนี่ยถ้าเราซื้อยาวไปทั้ง หก เดือน ราคาเท่านี้แล้วให้ซัพพลายเออร์ทยอยส่งทีละเดือน กับที่เราจะซื้อแต่ละครั้งราคามันเท่านี้ แล้วคนทำงานก็ต้องทำงานเยอะด้วย ราคาแพงกว่า คนทำงานก็ต้องทำงานถี่ๆในเรื่องพวกนี้ ต่างกันกับไอ้ที่ หก เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีเนี่ย คนทำงานเปิด พี อาร์ พี โอ ให้ครั้งเดียว มันลดในฝั่งคุณ แล้วก็มันลดในฝั่งจัดซื้อด้วย ก็เอาไปคุยกันค่ะ มันต้องคุยกันเนาะ เราอย่าทำงานแบบตามๆกันไป เพราะตามๆกันไปมันช่วยบริษัทไม่ได้ เราต้องออกแนวบริหารวิเคราะห์ดูว่างานที่เราทำอยู่ มันจะสั้นกระชับกว่านี้ได้ไหม สิ่งที่ทำให้คุณวิเคราะห์งานได้ออกคือความรู้ที่คุณมีในงานที่คุณทำ คุณต้องผลักดันตัวเองให้เรียนรู้ในงานที่คุณทำให้ได้มากที่สุด คุณจะได้เอามาวิเคราะห์ประมวลผลได้ว่าเฮ้ยต้องทำแบบนี้สิ ต้องทำแบบนั้นสิ ถ้าคุณไม่มีความรู้คุณจะมาวิเคราะห์ทำแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้เลย คุณต้องหาความรู้เนาะ คลิปที่ครูออกมาให้เป็นพันกว่าคลิป คุณไป ติดตามแล้วเอามาช่วย แต่ถ้าคุณอยากได้แบบต่อยอดขึ้นลิฟต์เลย คุณไปเอาในคอร์ส คอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างคุณแนะนำเลย และเทคนิคเจรจาต่อรอง แล้วก็คอร์สเล็กๆทั้งหลายที่คุณสนใจไปเอาความรู้ในนั้น มันช่วยคุณได้ ครูขอให้คุณเรียนรู้และโชคดีเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ